ค่ะพูดถึงวัตถุประสงค์การจัดงานครั้งนี้หน่อยค่ะ
ครับผมในส่วนของการจัดงานอาเซียน Paper Bangkok ครั้งนี้นะครับก็ เพื่อเป็นการผลักดันในส่วนของอุตสาหกรรมในประเทศไทยนะครับเพราะว่าในส่วนของประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าในส่วนของได้เป็น hub ในส่วนของไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอุตสาหกรรมกระดาษแล้วก็ paper นะครับในงานปีนี้เองนะครับเราก็มีเทคโนโลยีต่างๆมากมายนะครับแล้วก็จะเป็นเทคโนโลยีในการผลิตกระดาษอย่างยั่งยืนแล้วก็ ในส่วนของ นึกไม่ออกแล้วแป๊บนึงนะครับอันนี้เดี๋ยวไปตัดใช่ไหมฮะ โอเคครับผมแล้วก็ในส่วนของ solution ในการ solution สำหรับธุรกิจแห่งอนาคตครับผม
ไฮไลท์หรือ
ภายในงานจะ
ครับผมในส่วนของไฮไลท์ภายในงานนะครับปีนี้ก็จะมีในส่วนของเทคโนโลยีจากหลากหลายประเทศมากมายนะครับจาก 200 แบรนด์นะครับจาก 11 ประเทศ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของประเทศจีน ประเทศอินเดีย ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับรวมถึงกิจกรรมอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฟังก์ชันสัมมนานะครับผมสัมมนานี้จะเป็นสัมมนาระดับภูมิภาคอาเซียนนะครับจะมีในส่วนของผู้บรรยายจากทั้งในและต่างประเทศจากแบรนด์ดังๆ ต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Voice w a m e s หรือ SGGP นะครับแล้วก็เราจะมีการร่วมงานกับในส่วนของสถาบันก๊าซเรือนกระจกนะครับหรือ GGO นะฮะที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการปล่อยก๊าซคาร์บอนในอุตสาหกรรมกระดาษนะครับผม
ฝากเชิญชวนผู้ที่สนใจร่วมงานนะคะจะ
ครับผม
งานจะจัดขึ้นวันไหนยังไง
ครับสำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมงานอาเซียน Paper Bangkok ในปีนี้นะครับผมงานจะจัดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับที่ฮ4นะฮะจัดวันที่ 30 สิงหาคมถึงวันที่ 1 กันยายนนะครับยังไงผู้สนใจเข้าร่วมงานได้นะครับผม
จะติดต่อข่าวสารอะไรได้ทางไหนบ้าง
ก็ติดต่อเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.aseanpaperbangkok.com นะครับผมแล้วก็สามารถลงทะเบียนได้ทางเว็บไซต์ได้เลยครับครับขอบคุณครับ